ไอ้ของฟรีไปเล่นระดับ5ไปแล้ว ระดับ6ต้องใช้รูบี้เข้ามา มันไม่มี buff สอยนะความจริงมันต้องมี buff สีเขียวใช่ไหม อันนี้ไม่มี buff สอยนะ ลองดูดินะผมคิดว่าน่าจะผ่านนะ ทีแรกเข้าไปเล่นเอ้า เล่นไปอ่ำเป็นระดับ5ปกติไม่เคยใช้แผนนี้เนี่ย ผมใช้แทรกซึม2นะ หรือไม่ก็อีกแผนหนึ่ง แต่เมื่อเขาเปิดระดับ6ใหม่ก็คือลองมาใช้แผนยอดฮิต ใน PVP อ่ะ เจฟกลินมาอยู่ข้างหน้า แต่คิดว่าน่าจะผ่านนะแต่ว่า มันได้ระดับ S หรือเปล่านั่นเองอ่ะถ้าได้ระดับ A กดออกเลยอ่ะ เพราะนี่ใช้รูบี้เข้ามา เนี่ยผมซื้อไอ้เนี่ยอันเดียวเท่านั้นอ่ะ ไม่ใช่อะไรเพราะว่าอารีนา ผมก็เล่นวันอาทิตย์วันเดียว ถูกปะล่ะ แต่ที่ก็เล่นวันเสาร์วันอาทิตย์เท่านั้นผมไม่ได้เล่นอะไรมากมายวะแท็กทีมมันก็ไม่มีอะไร buff ผมก็คือซื้อ buff โจมตีอย่างเดียวไง ไม่ต้องซื้ออะไรเพราะว่า ฟาร์มเราไม่ค่อยได้ใช้อะไรอยู่แล้ว แต่ว่าครั้งแรกมันไม่มี buff สีเขียวมันน่าจะนานหรือเปล่า แต่ไม่รู้อ่ะเพราะว่าไอ้ที่มาให้เล่นฟรี1ครั้งอ่ะผมไปเล่นระดับ5ไปแล้ว พอระดับ6ที่เขาเปิดใหม่ก็เลยใช้รูบี้อ้าวเจฟตายนะ โอ้ดูท่าทาง แต่ปกติมาโคก็อยู่ประมาณ1นาทีครึ่งนะถึง1นาที35วินะไอ้ระดับ5นะแต่ระดับ6ผมไม่รู้เพราะว่าอันนี้มันไม่มีบัฟใส อันนี้มันเล่นครั้งแรก อ้าวตายไปแล้วพีเน่340หรือว่าเท่าไหร่หรือว่ามากกว่านั้น พีเน่เมื่อกี้อ๋อเราไปใส่ไอ้ย้อนเวลาดิ อ๋อ ครั้งต่อไปแล้วจะเล่นง่ายไว้ดูแล้วไม่มีอะไรอ๋อได้เพิ่มมาอีกนิดนึงประมาณ200,000เอง เห็นของบอกมีรูปเศษอะไรนะ ไอเศษฮีโร่ เขาเรียกอะไรนะฮีโร่แดงบวก มันให้เล่นแค่วันละครั้งนะ รูบี้ผมก็ยอมเสียแล้วผมก็เอาไอ้นี่ผมเอามาจากไอ้ตรงที่แบบว่า เอา ไอ้กล่องของระดับ6นะไปมันก็มีอยู่อีกหนึ่งตัวนะ มันได้รอบละ10 กว่าล้านนะแต่ผมไม่ได้อัดไอ้นี่ไว้นะแต่ผมแคปภาพไว้อยู่นะอีกไอดีก็ได้10 ล้านนะ ได้2 ครั้งเลยนะ แต่ดันหินลาวาผมยัง กระโดดคาร์ดดีไปนะ แต่เมื่อกี้ยอมเสียรูบี้ไปเล่นนี่มันไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะ อีกไอดีผมเล่นผมก็ได้แค่ A นะไอตัวเมื่อกี้ผมเล่นผมก็ได้แค่ A นะ มันน่าจะต้องใช้อีนี่นะพี่คิดนะ ดันหินลาวานะ เพราะฮีโร่สายไกลนี่ไอ้นี่ก็4 เมตรไม่เท่าไหร่ ไอ้นี่มันไม่เท่าไหร่เลยถ้ามันไม่มีไอรีน ดันหินลาวามันน่าจะ ไอ้นี่ก็มีโจมตีอันเดียว สายไกลอ๋อมีที่ตัวยังไม่ลอง พี่คิดมันมีนี่เนี่ยมันไม่ต้องหลบอยู่ skill หนึ่งเลยพี่คิดอะสีแดงอะอันไหนอะ อันนี้ไง skill พี่คิดเนี่ย ไม่ต้องหลบเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้วันเสาร์ค่อยจัดเพราะว่า วันพฤหัสผมก็ กระโดดไอ้นี่เลย กระโดดลงเอาคาร์ดดีรู้ว่าได้65แต่ผมได้มาแค่3 เศษเองมั้งรู้สึก เมื่อกี้ได้เศษเดียวด้วย <laughs> แต่ไปดูข้อมูลเนี่ยมันมีสิทธิ์ได้จนถึง60 เศษนะ แต่ไอเนี่ยผมจะเล่นประจำเลยแล้วก็ใช้ไอ้นี่ด้วยใช้รูบี้นะ มาเล่นเลยเนี่ยไอ้ดันเนี่ย คือมาเล่นก็เหมือนมา auto อ่ะไอเหมือนมา macro อ่ะแต่เรา macro ไม่ได้อยู่แล้วถูกป่ะดันทองอะนะ เพราะที่บอกว่า macro ไม่ได้เพราะว่ามันให้คุณเล่นได้แค่วันละครั้ง มันไม่ได้เหมือนตั๋วอื่นที่แบบว่าคุณเล่นได้แบบยาวๆไอ้ตั๋วเนี่ยโดยปกติคุณสะสมได้แค่ครั้งเดียว ไอ้กิจกรรมที่มันเห็นมี10ตั๋วนั้นโอ้โหคุณ มันต้องอะไรอะรวมกับไอ้จำนวนนัดของอารีนา300นัดด้วยนะ รวมกับรายวันด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าได้ง่ายๆนะอุ้ยอันนี้ไม่ได้นะ มันมีโอกาสได้ถึง10 ล้านเดี๋ยวอ่ะเนี่ยคือแผนนี้นะผมบอกให้แล้วกัน เพราะไอ้ที่เล่นผ่านครั้งแรกที่ผมเล่นไปนั่นคือ ไม่ได้แบบอะไรมากมายนะเพราะว่า ดันนี้นะปกติผมเห็นที่เทพเกาเขาเล่นกันส่วนมากเขาก็จะใช้แผนนี้แหละ เนี่ยซึ่งผมก็ไม่ได้ค่อยอัพอะไรไว้มา ผมนำไปเอาแผนนี้ไปเล่นมันจะผ่านยากอะดินะ แต่แผนนี้ผมไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่าเนี่ย แต่ผมเล่นแผนเนี้ย นี่อย่างเงี้ยผมว่าโอเคสุด ถ้าไม่โอเคคุณก็เอาตัวนี้ออกเอาไอรีนออกใส่พวกนี้ลงไปครับ ไอที่บอกว่าโอเคคือเรื่องเวลานะ โอเคฮะดันทองเรื่องนี้ไอ้ไดนี่เดี๋ยววันเสาร์พรุ่งนี้ผมเล่นให้ดูนะ เพราะว่ามันไม่มีไอ้นี่ให้เล่น คือมันไม่มีเศษนะปกติมันก็ไม่ค่อยมีใคร คนเล่นก็น่าจะน้อยนะคุยนอกเรื่องมันก็ได้นะผมให้ดูก็ได้เนี่ย ภารกิจสุดท้ายคุณต้องทำสำเร็จนะคุณถึงจะ มาได้ช่องนี้ด้วย ลองอ่านในเพจหลักดูภารกิจสุดท้ายคืออารีนา300นัด อ่ะถูกไหม <laughs> อ่ะอันนี้มันไม่ค่อยมีใครเขาดูแล้วคลิปของเต้เกาหลีเลยนะ ไอ้นี่อะไรอ่ะไอ้นี่สังเคราะห์สัตว์เลี้ยงจำไม่ผิดนะ อันนี้อะไรไม่รู้ใช้รูบี้หรือว่าอะไรใช้รูบี้มั้ง ถูกไหมล่ะเนี่ยคุณต้องทำภารกิจนี้สำเร็จนะ ไอ้ภารกิจระดับที่10ภารกิจระดับที่10อันเนี้ยคุณต้องทำสำเร็จคุณถึงจะมาเสร็จสิ้นภารกิจอันนี้นะ ส่วนไอ้เหรียญอะไรนะไอ้เหรียญที่เอาไปแลกนะผมแลกไปแล้ว ยังไม่รู้เลยรางวัลเป็นอะไรรอวันที่22เดือน7เนี่ย แล้วก็ได้ไอ้นี่มากี่อันนะไอ้พวกเปิดผนึกอ่ะเนี่ยได้มันเนี่ยย่อยทิ้งด้วยซ้ำ <laughs> ถามว่าไอ้ที่ย่อยนี่มันได้เศษด้วยนะ <laughs> ถูกไหม อ้าวเฮ้ยผมจะมาลองไอ้นี่อยู่ ทีนี้คนอื่นเขาขิงกันจัง พอหรือเปล่าเหล็กเท่านั้นแหละดูอยู่ที่ว่าเหล็กอะพอหรือเปล่าอ๋อพออยู่ อ่ะขิงไม่ขิงไม่รู้เอ้ยไม่ใช่อีกอันนึงดิ ไปไหนอ่ะ จบไหม อ่ะไม่จบอยู่ดี <laughs> อันนี้ไม่ใช่ว่ามีอันแรกนะเนี่ย <laughs> ใช้นี่ไปเลย เดี๋ยวเอาไปใส่ตัวไหนอันนี้ไม่ใช่ว่ามันมีอันแรกนะเนี่ย หมดไปเท่าไหร่แล้วไม่รู้เนี่ย เห็นคนอื่นเขาขิงกันจังเลยเนี่ย เหลืออีกหนึ่งอันนึงเนี่ย ไม่ใช่มีอันแรกนะอ่ะเดี๋ยวผมเอาให้ดู ใส่ข้างตัวนี้อ่ะ เนี่ย เห็นไหมไม่ใช่ว่าอันแรกนะที่เห็นเนี่ย อ่ะเดี๋ยวไงพรุ่งนี้ผมดันละวาเดี๋ยวผมจัดให้